ค่ะ ตุ๋มนะคะ ก็ มาเข้าโครงการนี้ก็ประมาณเดือนกว่าแล้วค่ะ
ใครเป็นต้นทุนแนะนำให้รู้จักโครงการเราคะ
ต้นบุญก็คือน้องเชอรี่เลยค่ะ
โอเค
เพราะว่าคือพูดเริ่มแรกเลยนะคะ วันแรกของการดื่มเลย เพราะว่าวันนั้นเพลียมาก เพราะว่าเราจะเป็นจิตอาสาร่วมเป็นวิทยากรที่อบต
ค่ะ
ใช่เทศบาลอ่าเสร็จทีนี้ วันนั้นปวดหัวมาก ปวดหัวเหมือนเป็นไมเกรน คือปวดอยู่เป็นประจำอะค่ะ ก็คิดว่าเดี๋ยวกลับไปบ้านได้นวดก็คงจะดีขึ้นเหมือนทุกๆ ครั้ง แต่ว่าครั้งนี้เออมานั่งก็หิวน้ำอะเนาะ ก็ไม่ได้คิดอะไรมากก็ดื่มน้ำ ดื่มน้ำไฮโดรเจนนี่แหละค่ะ ดื่มสดๆ ดื่มไปสักตอนนั้นสักประมาณห้าโมงหรือสี่โมงเย็น จนเริ่มมีอาการช่วงหกโมงเย็นมันเริ่มเบลอๆ อาการปวดมันจะเบลอๆไปด้วย อาการปวดก็จะคลายลง แล้วก็เอ๊ะ เอ๊ะในใจนะ แต่ก็มีคำถามก็อยากถามกับน้องเชอรี่ในวันนั้นว่าเออมันจะเห็นผลการเปลี่ยนแปลงไงเชอรี่ก็จะบอกว่าในสิ่งที่เป็นปัญหา เสร็จทีนี้มันก็เกิดขึ้นจริงๆ เพราะเราเป็นคนปวดหัว สรุปว่าวันนั้นอาการปวดหัวเนี่ยจะหายพอสองทุ่มนี่หายแล้ว เสร็จทีนี้ก็นอนหลับสบายเลยทั้งคืนแล้วรุ่งเช้ารีบโทรหาน้องเชอรี่เลย ว่าเนี่ยอาการมันเป็นแบบนี้แบบนี้ คือประทับใจในตรงนี้ในในในครั้งแรกเลยนะคะ แล้วพอหลังจากนั้นก็มาสมัครเข้าร่วมโครงการ เข้าร่วมโครงการก่อนที่จะเข้าร่วมก็มีการตรวจนะคะ ตรวจว่าเรามีสารอะไรบ้างในร่างกายเราซึ่งเราก็ไม่เคยรู้มาก่อน เพราะว่าจริงๆถามว่าตรวจสุขภาพไหมตรวจทุกปีอยู่แล้ว แต่ว่ามันก็จะมองในเชิงเชิงลึก เช่น เรามีไขมันไหมมีภาวะน้ำตาลสูงไหมแต่ตอนนี้เราสามารถตรวจสุขภาพเราจะเห็นในเรื่องของว่าเรามีสารเคมีอะไรบ้างในร่างกายของเราก็เยอะเลยค่ะ สารเรืองแสงที่มาจากพวกวิตามินเสริมพวกนี้ค่ะ คือเป็นคนกินแล้วก็ทำสีผมเห็นไหมคะผมแดงเนี้ยค่ะ มันก็จะเต็มไปหมดเลย แล้วก็ตกใจมากค่ะวันนั้นโอ้ยเราเป็นไปได้ขนาดนี้ เพราะว่าจริงๆตัวเองก็เป็นคนรักสุขภาพมาก ก็คือดื่มน้ำผักเนี่ยทุกวันเลยนะคะ แล้วก็คิดว่ามันน่าจะสุขภาพดีเห็นที่ไหนได้ก็ตกใจ เสร็จทีนี้ก็น้องเชอรี่พอพอตรวจปุ๊บก็ให้ไปดื่มน้ำปรากฏว่าดื่มน้ำแล้วสารก็ไม่เคลื่อนเลยนะคะ คนอื่นๆเขาเคลื่อนกันหมดและนี่เป็นเคสแรกนะคะ ที่สารไม่เคลื่อนเลย อยู่ยังไงก็อยู่อย่างนั้น <laughs> ของเชอรี่ว่าพี่ตุ๋มต้องอย่างหนักต้องสูดก๊าซเลยถ้างั้นก็คือไปสูดก๊าซไฮโดรเจนเลย พอสูดก็เห็นการเปลี่ยนแปลงว่ามันเลื่อนแต่ก็เลื่อนน้อย แล้วก็ยังหวั่นใจเราจะทำสำเร็จไหมเนาะแต่ก็อยู่ในวินัยนะคะ ก็คือสามลิตรวันก็หกถุง แต่จริงๆแล้วกินมากกว่านั้นเพราะจะมีน้ำผักอีกกินมากกว่านั้นอีก เสร็จเนี่ยพอเชอรี่กลับมาก็ประมาณเดือนกว่าๆเนาะแล้วก็มาตรวจปรากฏว่า แววเลยค่ะ ไอ้ส่วนที่เป็นสารเรืองแสงสารสีดำอะไรต่างๆ นี่เกลี้ยงกูทึ่งมากพอทึ่งเสร็จก็เลยไปบอกเพื่อนว่าเออปอยลงมาดูลองมาดู ไม่เข้าก็ไม่ว่ากัน แต่ว่าลองมาดูให้ดูสุขภาพของตัวเองก่อนเผื่อจะได้เข้าตรงนี้นะคะ อันนี้ความเปลี่ยนแปลงและต่อไปในเรื่องของภูมิแพ้ตัวเองจะเป็นจะจามตลอดค่ะ พอตื่นรุ่งเช้านี่ก็จะจาม ปรากฏว่าหายไป ทึ่งมากๆบอกตรงๆ <laughs> ก็ขอบคุณมากกับโครงการดีๆนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะค่ะ